สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับรูบี้ได้มานะตัดสินใจกันเอานะครับเพราะว่าตู้แสงมืดไม่มีแล้วอ่าไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยนะนะไปเกลี้ยงแล้วนะครับแสงมืดเก่ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นพฤษภาคมนะครับแล้วก็กันยายนจะมาอีกแค่สองครั้งเท่านั้นนะเพราะว่าปลายปีจะเป็นธาตุยอดนิยมซึ่งก็จะเป็น Ranger แสงมืดใหม่ในปีนี้นะครับซึ่งอ่าพฤษภากับกันยาจะมาแค่แสงสองมืดสองเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยโอกาสนะมันน้อยเนอะคือตัวที่รอก็อาจจะไม่มาครับตัวที่รอแล้วมาก็อาจจะเปิดไม่ได้หรือเปล่าอ่ะสู้ๆเอาใจช่วยแล้วกันนะครับก็จะมีแค่ในเรื่องของเกียร์ปีใหม่แล้วนะนะที่แบบว่าจะเปิดหรือเปล่านะครับกับโคโรโบนะครับอันนี้ผมจะไม่เทียบเคียงกันเพราะว่าโคโรโบยังไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับคือเกียร์ปีใหม่เนี่ยค่อนข้างดีแต่ออกไหม ไปหาอ่านคอมเมนต์ไปอยู่ตามกลุ่มต่างๆไปดูตามเพจต่างๆแล้วกันนะเออนะว่ายังไงนะเพราะว่ามันมัน อ่ะตามนั้นแล้วกันคือเอาเป็นว่าเก็บปีใหม่ดีนะแต่ว่าออกยากออกง่ายก็แล้วแต่ดวง <laughs> แล้วแต่โชคแล้วกันนะอันนี้ก็สู้ๆนะเออนะครับเพื่อนๆที่เปิดเราได้คอมเมนต์บอกได้คนที่เปิดแล้วไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะส่วนโคโรโบเนี่ยนะครับ ยังไม่รู้ ข้อมูลที่มีมันเป็นข้อมูลเก่าซึ่งก็อย่างที่บอกว่าไม่สามารถที่จะ เอามาฟันธงได้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยด้วยนะเพราะว่าเรื่องต่างๆในเกมครับค่อนข้างจะมีเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับส่วนเกียร์นะ โคโรโบเป็นเกียร์รอบอาวุธนะครับซึ่งก็ถ้าเกิดอยากได้โดนแน่นอนก็ ไปรอโคโรโบดีกว่านะเพราะว่าโอกาสน่าจะได้มากกว่านะเพราะว่าบางทีโคโรโบเนี่ยมันจะมีช่วงหลุดได้มากกว่าแต่ก็ไม่ได้การันตีนะว่าจะต้องเปิดได้ครับแต่อย่างน้อยเนี่ยสมมติว่าจะเปิดเยอะอ่ามันก็มีการันตีในรอบเกียร์โคโรโบอ่ะก็วางแผนกันดีๆแล้วกันนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวเรื่องของโคโรโบเดี๋ยววันนี้คุยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน stream เย็นนี้เจอกันนะใครอยากคุยเรื่องโคโรโบเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับเอาวันนี้ก็คลิปข่าวสารต่างๆในเกม Ranger นะครับใครอยากจะจัดทิ้งทวนนะในเรื่องของแพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ้น้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่าห้าปีแล้วนะครับมาปลอดภัยไว้ใจได้นะเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android นะส่วนบริการโปรแกรมจำลอง ยู จี Phone นะมีหลาย ไอ ดี เล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอครับ เกมไหนเล่นได้บ้างต้องทำอะไรไงบ้างสอบถามร้านค้าได้เลยนะทั้งเติมเกมแล้วก็บริการโปรแกรมจำลองครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับมาใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ ข่าวสารวันนี้นะคือผมพูดไปเมื่อต้นปีนะครับก็น่าจะประมาณสัก สองสาม สัปดาห์แล้วนะก็ไม่คิดว่าแบบ เออมาไวเหลือเกินสิ่งที่ไม่คาดคิดนะก็คือเรื่องของปีนี้นะครับผมก็แนะนำไปแล้วว่านิ่งๆไว้นี่ต้องแขนปิดปากด้วยนะแบบสควิดเกมนะครับคือจะทำอะไรผมมองว่า ค่อยๆคิดในทุกๆเรื่องนะไม่ใช่แค่ในเกม Ranger นะครับเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรเนี่ยบางทีมันมีความเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยผลกระทบมันมันเยอะมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมเนี้ยเล่นแบบ ปีนี้ไม่เอาเกมนี้เอาแบบปีนี้ทำอะไรให้แบบระมัดระวังนะครับส่วนในเกม Ranger เนี่ยเราก็จะเห็นความตึงและ เห็นมีความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีอะไรที่คาดเดาไม่ได้หรือว่าคาดเดายากนะครับอย่างเรื่อง collabo เนี่ยผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานเพราะว่าผมคิดว่าอ๋อเป็นคิวคนอื่นมั้งเพราะปกติน่ะเขาก็จะบอกว่าทักมาบอกล่วงหน้าว่าคิวเราจะไปอะไรตอนไหนแต่เขาจะไม่ได้บอกว่าสมมติไม่ใช่รับเราจะเป็นคิวของใครส่วนใหญ่จะไปถามมันเองซึ่งผมก็ไปถามลุงยุทธลุงยุทธก็นึกว่าผมไปสรุปว่าไม่ได้มีใครไปเลยนะครับก็เลยจะกลายเป็นรอบ น่าจะใช้คำว่าครั้งแรกดีกว่าในรอบสักประมาณสองปีกว่าที่ไม่มีไลฟ์ใบ้ collabo ของไทยนะเออนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหสมัยก่อนน่ะเราไลฟ์กันใน Facebook จนย้ายมาไลฟ์กันใน YouTube นะครับอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าถามไปแล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้ไม่ได้รู้สาเหตุนะผมไม่แน่ใจว่าเขาแจ้งสาเหตุกับใครหรือยังแต่ว่ายังไม่มีใครบอกก็คือคิดว่าน่าจะไม่มีใครรู้ครับว่าเป็นคำสั่งจากญี่ปุ่นไหมหรือว่าอะไรไงเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ไทยทำเองเท่านั้นประเทศอื่นเขาก็ไม่ได้ทำนะครับมี creator ฝั่งไต้หวันก็คิดว่าเฮ้ยทางไทยได้ทำเจ๋งจังเขาคงจะแบบว่าอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยอ่ามาพูดคุยกันนะครับว่าทิศทางจะเป็นในทางไหนอ่าซึ่งผมยังไม่รู้คำตอบอ่ะเดี๋ยวรู้คำตอบแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ อ่าแล้วก็ เมื่อวานก็เพิ่งรู้เหมือนกันจากประกาศนะครับอ่าส่วนรูปแบบคำใบ้ของทางไทยนี่ก็ไม่แน่นะแต่เขายังไม่ได้บอกอะไรนะผมก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมีมุบมิบเตอร์ไพรส์ไหมว่ากลับไปทำคำใบ้เองของไทยนะซึ่งซึ่งต้องรอดูนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะอาจจะไม่มีก็ได้สุดท้ายอาจจะแบบว่าไปรอของทางญี่ปุ่นก็คือต้นทางอย่างเดียวเลยนะครับคิดว่าน่าจะยังทำอยู่เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะว่าช่วงอ่าเขาดาวห้าวันนะครับหรือว่าสามวันอ่าเดี๋ยวไปรอดูว่ายังไงครับอ่ะส่วนอันนี้เป็นเรื่องของประกาศเมื่อวานนะครับผมก็อ่าเพิ่งรู้เมื่อวานครับว่าแพ็กการ์ดเรนเจอร์นะครับอ่าจะ จบลงในรอบนี้แล้วก็ไม่มีแล้วนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นรอบสุดท้ายของ collabo หน้าไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะก็คือสามสิบเอ็ดมกราคมตอนสี่ทุ่มครับการ์ดเรนเจอร์ก็คือไอแพ็คอ่า แพ็คสี่ร้อยยี่สิบ ruby รับวันละหกสิบเจ็ดวันอ่านะครับซึ่งแพ็คนี้นะก็เรียกได้ว่าเคยเป็นแพ็คที่ราคาค่อนข้างจะถูกมากๆนะครับประวัติของแพ็คการ์ดเรนเจอร์อ่ะเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะอ่าดีนี้เราไม่ใช่ใส่เติมเราสามารถกดให้ดูได้เลยนะครับ อ่านะในส่วนของการ์ดเรนเจอร์เนี่ยเอ่อเมื่อประมาณสัก สองปีที่แล้วนะครับผมโดน แล้วก็ไปถามทีมงานบอกว่าแพ็คการ์ดเรนเจอร์เนี่ยอันนี้คือเหมือนลดราคาอีกนะเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้มันจะสองเก้าเก้าแล้วก็เกมมีการปรับลดราคาซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ไปแล้วนะก็เหลือสองร้อยสี่สิบเก้าอันนี้คือการ์ดเรนเจอร์นะครับเอ่อเคยไป ถามเพราะว่าเฮ้ยมันพลาดเมื่อก่อนอ่ะมันพลาดไม่ได้เลยเมื่อก่อนมันไม่ให้พลาดเลยเดี๋ยวนี้มันพอจะพลาดได้ตามเวลาที่ซื้อแพ็คแล้วก็ช่วงเวลาคาบเกี่ยวเนี่ยเราสามารถไปกดรับจนครบได้เมื่อก่อนมันพลาดไม่ได้ผมก็ถามทีมงานบอกว่าให้เขาแบบจ่ายรถเดียวได้ไหมแล้วผมก็ถามทีมงานในยุคนั้นนะเขาก็บอกว่าโดนเหมือนกันก็เลยไปสอบถามนะครับซึ่งนะครับผมต้องบอกแบบนี้มีคนเคยถามผมมาบ่อยมากๆว่าเฮ้ยทำไม รู้ข้อมูลเยอะนู่นนั่นอันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกคือคนคนนี้เขาไม่ได้อยู่ในบริษัทแล้วเพื่อนเขาอ่ะเป็น อ่าอยู่ใน global game business ของ Line Plus Corporation นะครับก็คือเขาอยู่ในส่วนงานและเขาเป็นเพื่อนกันก็ค่อนข้างสนิทมีอะไรเขาเคยบินไปเลยบินไปหาโดยตรงนะหลายครั้งด้วยนะก็เลยจะรู้ข้อมูลเกมแบบโหเยอะมากเป็นแบบข้อมูลเชิงลึกแบบลึกจริงๆในยุคนั้นนะประมาณสักสองปีกว่าๆนะครับ ก็คุยกันปรากฏว่าเขาบอกว่าแพ็คเนี้ยมันเป็นแพ็คที่จริงๆเกมแบบแทบจะไม่ได้กำไรนะแทบจะไม่ได้กำไรครับเขาก็คืนกำไรให้กับผู้เล่นผมจำไม่ได้แล้วว่าแพ็คเนี้ยขายนานกี่ปีแล้วแต่ว่าน่าจะเกินสองปีน่าจะประมาณนั้นครับคือแต่ว่าคืนกำไรก็คืนแบบมีเหลี่ยมอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าคุณพลาดเกมได้กำไรเพิ่มอ่าแต่ว่ามันเจ็ดวันนะแพ็คนี้มันเจ็ดวันสมัยแรกพลาดไม่ได้แล้วก็เกมมาปรับเพราะว่าโดน feedback เยอะนะครับก็ปรับเป็นว่าอ่าได้สักประมาณพลาดได้หลายชั่วโมงอยู่อ่ะประมาณนี้ก็จะประมาณหนึ่งวันได้ในกรณีซื้อแบบเวลาคาบเกี่ยวนะครับอันนี้คือก็ขายมาได้ยาวนานจนสุดท้ายเนี่ยก็เหมือน feedback กลับไปครั้งหนึ่งน่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับ feedback กลับไปครั้งหนึ่งว่าขอ ขอได้ไหม <laughs> ให้มันแบบว่าอ่า คือคือเขาเคยบอกว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนให้เมื่อมีแพ็คอื่นๆที่แบบราคาถูกมากๆออกมาเยอะซึ่งมันก็เป็นช่วงที่แบบเฮ้ยมีแพ็คออกมาเยอะแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าไม่ไม่ทำให้เพราะว่ารอจนกว่าแพ็คนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตซึ่งเราก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้พูดถึงเลยสุดท้ายนะครับมาจริงๆนี่เป็นอันนี้นะครับการ์ด Ranger พิเศษซึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเอามาแทนเพราะว่าหลังๆคือเขาก็ไม่บอกเลยแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ข้อมูลเลยนะครับเป็นการ์ด Ranger ซึ่งมาครั้งแรกเนี่ยตอนกันยาหกเจ็ดก็คือตอนครบรอบสิบปีครึ่งเอามาแล้วสุดท้ายมานะวันนี้เอามาแทนซะแล้วครับอ่านะครับอ่ะตรงนี้มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเหรียญสองด้านเลยนะครับอ่าในมุมนึงเนี่ยก็คือราคามันถูกมากถูกกว่าการ์ด Ranger ปกติอีกนะครับเพราะว่าแพ็คนี้ราคาถูกจริงแล้วก็ได้เยอะกว่าด้วยนะครับเพราะว่า ruby กับตัว ruby ได้สี่ร้อยห้าสิบ ruby ครับแล้วก็สี่สิบสองสี่สิบสองหรือสี่สิบห้า สี่สิบสองมั้งสี่สิบสองตัวกาชานะครับ อ่าสี่สิบสองตัวกาชากับสี่ร้อยห้าสิบ ruby ได้เยอะกว่าราคาถูกกว่าแต่เขาซอยเป็นยี่สิบแปดวัน แล้วก็พลาดไม่ได้ด้วย อันนี้เหมือนกันนะ ออกมาใหม่ๆปุ๊บพลาดไม่ได้ครับ อนาคตค่อยว่ากัน feedback กันไปนะ ฉะนั้นอย่างที่บอกเป็นเหรียญสองด้านครับ บางคนบอกว่าดีแล้วถูกได้เยอะกว่าเดิม ผมไม่พลาดหรอก แต่บางคนบอกว่าไม่ดีพี่ผมพลาดบ่อยนะครับ ส่วนของผมเองผมเคยพลาดไปสองวัน แต่ก็ยังคุ้มอยู่นะ สามสิบ ruby กับสามตัวกาชาหายไปกับราคาผมมองว่าผมพลาดนิดเดียวยังค่อนข้างคุ้มอยู่อันนั้นอย่างที่บอกตรงนี้เหรียญสองด้านมุมมองมาคิดเห็นยังไงครับ อย่างที่บอกครับปีนี้คืออ่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเนี่ยนะครับอ่าญี่ปุ่นก็ค่าเงินน่ะ อ่าในช่วงที่ผมเล่นเกม Ranger น่ะน่าจะย้อนประมาณสักสามปีสี่ปีมั้งค่าเงินเยนน่ะจะอยู่ที่ร้อยบาทต่อประมาณสามสิบเยนโอ้โหในสมัยผมวัยรุ่นน่ะผมพูดไปก็รู้ยุ สี่สิบบาทด้วยซ้ำสมัยนั้นน่ะยุคญี่ปุ่นแบบโอ้เงินค่าเงินแบบแข็งแรงมากจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่าเงินมาเหลือประมาณ อ่าไม่ถึงยี่สิบสองบาทต่อหนึ่งร้อยเยนประมาณยี่สิบเอ็ดบาทกว่าๆเรียกได้ว่ามันตกแล้วก็ไม่ขึ้นสักทีหนึ่งนะอันนี้ผมก็เก็งค่าเงินไว้อยู่เพราะว่าจะเก็บเงินไปญี่ปุ่นปีหน้าเออนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจก็เรียกได้ว่า มันเกมก็น่าจะต้องตึงขึ้นนะอ่ะฉะนั้นเรื่องตรงนี้มีมุมมองไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะอ่ะซึ่งผมก็แนะนำไปแล้วไม่ใช่หมายความว่าเกมจะปิดนะเพราะว่า plan ซีซั่นสิบเอ็ดก็คือจบไปจนถึงสิ้นปีแล้วก็น่าจะต้นปีหน้าเรียบร้อยนะครับส่วนจะเป็นถึงซีซั่นสิบสองไหมอันนี้ก็ต้องรอดูว่าอะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นได้แต่ซีซั่นสิบเอ็ดนี่คือบอกเลยว่าแผนพัฒนายาวนานเยอะแยะเต็มเอียดไม่ได้ถูกยกเลิกอย่างแน่นอนนะอ่าแต่ว่าอนาคตคืออย่างที่บอกว่าเรากลัวเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะสุดท้ายในเรื่องของตรงนี้นะครับอ่าร้านค้าอีเวนต์มีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าเหลือแล้วเอาไปทำอะไรดีอ่ะเดี๋ยวผมลองแลกหน่อยแล้วกันนะคือผมก็พลาดไม่ได้เก็บไปค่อนข้างจะเยอะ อ่ะขนนกฟีนิกซ์จำเป็นต้องแลกนะเพราะว่าสำหรับคนที่แบบเริ่มจะมีเกียร์แปดดาวเยอะๆนะครับหรือว่าเกมแจกเกียร์แปดดาวมาแล้วแบบอ่าในส่วนของ skill บวกเราต้องการตีบวกอันนี้ก็จำเป็นนะ อ่าเขี้ยวมังกรนะครับอ่าสำหรับคนที่แบบ bug นะครับว่าแบบแลกแล้วมันไม่มีเนี่ยบางทีอาจจะต้องออกเกมหรือไปเล่นโหมดนะต่างๆสักรอบนึงมันอาจจะคืนกลับมาได้บางคนอาจจะบอกว่าย่อยทิ้งไปสักหนึ่งเขี้ยวอาจจะไม่ต้องย่อยทิ้งก็ได้นะมันเป็น bug แล้วเดี๋ยวมันก็ได้คืนนะครับตรงนี้คือมันไม่คือต้องบอกแบบนี้ว่าเกมไม่มีทางทำอะไรที่มันแบบหายเงียบกริบเลยนะครับเพราะว่าเราก็แจ้งเขาไปได้สิรักษาสิทธิ์นะครับอ่าฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าถ้าเหลือโหอันนี้ผมไม่ได้เหลือว่ะมันมีตรงนี้ที่ต้องแลกนะน้ำยาตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะแลกกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคนเล่นมานานเนี่ยจะมีเพชรกิวเยอะของผมเพชรกิวเยอะมากผมจะไปซื้อในร้านค้ากิวแล้วก็ตั้ง auto click ตั้งเอาไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีผมเคยทำสามครั้งแล้วขาดอยู่ประมาณสี่สิบกว่าชิ้นใช้เวลาประมาณ ขนาดใช้ auto click นะ อ่าแต่ผมตั้งการกดปกติเดี๋ยวมือถือมันพัง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีผมได้มา สามสิบถึงสี่สิบ ชิ้นนะครับฉะนั้นตรงนี้แลกไว้ก่อนอ่านะครับเรียกได้ว่าก็ยังจำเป็นครับตรงนี้ก็จำเป็นตรงนี้จำเป็นต้องแลกนะครับรูนแสงกับรูนมืดเพราะว่ามันไม่มีให้สุ่มเหมือนกับร้านค้ากิลไม่เหมือนกับน้ำยาธาตุนะอันนั้นมันมีสุ่มในร้านค้ากิลนี้ไม่มีต้องแลกนะครับฉะนั้นเนี่ย เหลือนะครับผมแนะนำสองอย่างสำหรับ ไอ ดี ที่แบบว่าเฮ้ยคุณมีขนนกเหลือเยอะๆคุณอาจจะเตรียมสะสมเอาไว้เพื่ออนาคตจะไปฟาร์มศักยภาพจะเตรียมไปวิ่งยังไงก็ได้ไม่ว่ากันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสุดท้ายปีนี้เนี่ยเกียร์แสงมืดมาโผล่ใน collabo เยอะมากนะครับในส่วนของเกียร์วิ่งมันก็จะ เรียกได้ว่าคุณภาพก็จะลดถอยลงคนก็จะวิ่งลดน้อยลงคุณอาจจะแลกขนนกเพื่อที่จะไปวิ่งในรอบอ่ารอบที่เราคิดว่ามันน่าจะได้เกียร์อันนั้นก็โอเคนะครับส่วนบางคนอาจจะแบบว่าเล่นกันใหม่ๆ ไอ ดี แบบยังใหม่ๆอยู่เลยครับก็อาจจะไปย่อยทิ้งก็ได้แต่ไปย่อยทิ้งผมมองว่ามันจะไม่ได้เยอะแล้วนะ เออนะครับเพราะว่าถ้าเหลือนะผมว่าจะเหลือสักประมาณ สาม สี่ ห้าร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะสมมุติว่าผมเหลือสัก อ่าสมมุติเป็นประมาณเอาเอาของจริงเลยดีกว่าสมมุติเหลือประมาณนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ได้ไม่เยอะนะสมมติแลกไปประมาณเนี้ยมันก็จะได้กบอัลตร้าไม่กี่ตัว อ่ะฉะนั้นแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะบางคนอาจจะแลกขนนกเพื่อที่จะไปฟาร์มเวลไปฟาร์มอะไรก็แล้วแต่อาฉะนั้นตรงนี้ร้านค้าอีเวนต์ก็ประมาณนี้มันยังเหลือเวลาเก็บอยู่นะอีกตั้งหกวันครับแล้วก็ไม่แน่เกมอาจจะแจกอีกสักครั้งหนึ่งทิ้งท้ายอ่ะเพราะมันมีแจกมาสองครั้งนะก็ถือว่าค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะเผื่อบางคนพลาดเยอะนะครับอ่านะครับอ่ะฉะนั้นก็ประมาณนี้คิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ส่วน พี วี เอ้ยอันนี้เพิ่งตกนะคือผมเนี่ย อันนี้ให้ดูนะคือตอนที่อยู่ Master สามครับ ตั้งรับแบบว่า นี่คือตั้งรับนะครับกับการตั้งรับห้าตัวนะแล้วก็พอขึ้นไป Master สองเนี่ยก็นี่ อ่าก็ตั้งรับชนะเยอะนะด้วยทีมนี้ครับคนก็เลยแบบโอ้บ่นเยอะนะเรื่องของบินครับผมใช้ห้าตัวนี้นะแต่ใช้ในเกมเล่นเองไม่ได้ครับใช้ในเกมตั้งรับคือบอทโหดเรื่องของบอทโหดเนี่ยตอนนี้โอ้โหคือกระแสมันมาแบบว่าเทไปในทิศทางเดียวเลยนะครับว่าไม่ไหวมากๆครับบอทค่อนข้างจะโหดมากอันนี้แล้วแต่มุมมองผมก็ไม่แสดงความคิดเห็นเพราะผมชอบเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าตั้งรับผมชนะเยอะผมไม่จำเป็นต้องเล่นเองเยอะลีกมันจะได้บอกว่าใช้คำว่ายืนลีกเออหรือบางทีลีกขึ้นโดยอัตโนมัติก็ได้นะฉะนั้นผมจะค่อนข้างชอบในกรณีที่บอทมันโหดมากๆซึ่งรูปตอนนี้ ต้องรอดูถ้ามันอยู่ยาวไปถึงเดือนหน้านะครับแล้วก็สัปดาห์ที่สองครับหมุนเวียนไฟ นะถ้าจำไม่ผิดหมุนเวียนไฟใช่ไหมตัวใครตัวมันครับหรือแม้กระทั่งหมุนเวียนปกติทั่วไปที่แมปมันแคบเนี่ยบอทมันโหดอยู่แล้วนะซึ่งผมเนี่ยใช้ห้าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ผมเก้าดาวแม็กนี่แร่หนืดล่างโครนครับส่วนตัวนี้อัปเกรดธาตุมันส่งผลค่อนข้างจะเยอะมากนะส่วนตัวนี้เอามาหยุดห้าวินาทีอันนี้คือเอามายืนขวางนะครับแล้วก็บินดุครับ คือถ้าผมแพ้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะถ้าผมแพ้เนี่ยส่วนใหญ่คือเดาว่าน่าจะมีการบินคือถ้าเกิดเขามีการบินเนี่ยเขาก็จะ น่าจะจัดการผมได้นะครับนี่อย่างนี้มีการบินอ่าผมจะไปดูเลยเพราะว่า มาเล่นจริงๆเนี่ยควบคุมดีๆมันพอจะควบคุมได้ยกเว้นว่าพลาดจริงอันนี้เดี๋ยวดูให้ดูบอสผู้กับโอ้โหใช้สองตัวเลยว่า อันนี้คือ หลอนนะ เกือบหลับเลยนะตามชื่อนะเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เพราะว่าผมมีเรื่องสุดท้ายครับดูนะป้อมเกือบบึ้มนะครับโหอันนี้คือเรียกได้ว่าขนาดใช้กันบินสองตัว อ่า มันก็เกือบเอาไม่อยู่จริงๆว่ะเอาจริงๆนะ อ่าอันนี้ก็กันบินสองตัวเหมือนกันนะอย่างที่บอกนะในเกมนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะควบคุมได้ว่าเฮ้ยเราเจอทีมนี้เรามองว่าภาคพื้นเราพอจะสู้ได้นะ อ่านะครับแล้วก็บินมันก็จอกมาเยอะโอ้โหยิ่งอันนี้คือบอทเรียกว่าค่อนข้างจะโหดมากๆส่วนสมมติไปเจอทีมที่ผมชนะก็อย่างที่บอกว่าบางทีเขาพลาดบางทีก็ใช้กันบินอยู่นะนะผมคิดว่าเขาน่าจะต้องใช้กันหมดอ่ะ อันนี้ใช้เจมแล้วก็ทำให้ดูมาแล้วว่า มันกันแบบโดยตรงไม่ได้นะครับเรียกได้ว่ากันได้โดยอ้อมก็คืออาจจะต้อง พึ่งภาคพื้นช่วยด้วยนะครับ นี่ดูครับอันนี้คือเรียกได้ว่า พัดก่อนก็เจ็ดเลยครับ โอ้โหนี่นะดูบินดุครับมาเป็นกองครับสมมติตายปุ๊บก็อย่างที่เห็นครับว่า เฮือกสุดท้ายมันกันไม่ได้ตรงเฮือกสุดท้ายกับตรงติดร่างโคลนเยอะๆนะอันนี้คือเรียกได้ว่าแบบอย่างโกงเลยนะครับอ่ะส่วนเกมนั่นเองเนี่ยแน่นอนครับ ขอแค่ไม่มีกันบินนะ ชนะได้หมดเลยนะครับชนะได้หมดเลยจริงๆ อ่าบอดโหดคือเรียกได้ว่าบินดุนี่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ ฉีกทุกกฎเกณฑ์ Ford Ranger แข็งแกร่งตัวจริง นี่มาแบบนี้เลยนะครับแต่ผมต้องจัดทีมปกตินะเพราะว่าบอทมันโหดจริงๆต้องยอมรับไปจัดแบบง่อยๆธรรมดาก็อาจจะเล่นได้แหละแต่ว่ามันก็เหนื่อยครับส่วนบินเนี่ยก็จะมีคนบ่นยังมีคนบ่นอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบ่นได้อยู่แล้วนะว่าแบบเฮ้ยเขาใช้กันแค่แบบสองสามตัวพี่ทำไมทีมเขาดูกระจอกมากบางทีบินเขาก็ไม่ดุนะทำไมเขาขึ้นไปถึงแล้วก็มีคนส่งมาเยอะมากว่าแบบพี่อันนี้โปรไหมอันนี้โกงไหมผมไม่รับพิจารณานะครับถ้าคิดว่าโปรก็แจ้งเกมไปนะผมไม่มีรับพิจารณานะว่าทีมไหนโปรทีมไหนไม่โปรครับเพราะว่าบางทีมันมีรายละเอียดเยอะจริงๆนะครับว่าแบบ เอ่อทีมนี้ถ้าคัดทีมตีดูเกียร์เขาอติบวกศักยภาพเล่น combo เขาก็อาจจะผ่านได้ก็ได้นะเรียกเรียกว่าเอ่อขยันคัดทีมก็ใช้คำว่ามีความเป็นไปได้หรือบางทีเขาใช้โปรเนียนๆก็มีความเป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันรายละเอียดเยอะมากผมก็ไม่ฟันธงนะคือที่บน top เขารู้กันเพราะว่าทีมเขาจะเป็นเกรดแบบใกล้ๆกันถ้าเขาตีกับทีมใดทีมหนึ่งเขาก็จะรู้นะครับเขาจะรู้ว่าแบบเฮ้ยเจอทีมแบบนี้มันไม่น่าจะสู้เราได้เว้ยปรากฏว่ามาสู้กับเราชนะเราสบายเลยหวานเจี๊ยบเลยแต่พอเราไปตีเขาสามวิแตกห้าวิแตกนะครับอันนี้คือตีป้อมแตกนะไม่ใช่เรื่องอื่นนะคือแบบนี้มันก็จะวิเคราะห์กันได้ว่าเฮ้ยระดับมันไม่ใช่แล้วว่าอ่าแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นอื่นๆไม่ได้รับวิเคราะห์ครับแจ้งเกมได้เลยนะถ้าคิดว่าโปรนะครับคือบางทีมันก็จะดู เอ่อแบบละเอียดยิบไม่ได้นะครับ มันจำเป็นจะต้องพึ่งคนอื่นๆที่แบบไปเจอด้วยว่าแบบเฮ้ยรายละเอียดมันแบบเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับส่วนคนที่แบบเขาใช้บินอย่างเงี้ยตั้งรับเขาก็ไม่ได้เรื่องแน่นอนครับทีมของพวกนี้เขาก็จะยืนหลีกไม่ได้อยู่แล้วครับคือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะอย่างที่บอกว่าที่ผมสอนเพราะผมสอนให้เขาเนี่ยขึ้นลีกอ่าขึ้นลีกที่ยังไม่เคยขึ้นเพื่อเอารูบี้นะไปพัฒนาต่อยอดทีมอ่าอันนี้คือเป้าหมายของผมนะที่ผมให้ทำแบบนั้นครับหรือไม่ก็อาจจะแบบว่าขึ้นไปเยี่ยมชมลีกตำนานสักนิดนึงในกรณีที่ถ้าไม่โดนแบนซึ่งหลังๆก็ไม่มีคนแจ้งเข้ามาแล้วนะผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะโดนแบนแล้วมั้งพวกเวลน้อยๆแล้วแบบขึ้นตำนานนะ อันนี้คือเน้นย้ำว่าเขาใช้บินดุขึ้นนะครับ อ่าแต่ว่าพวกทีมที่แบบไม่ไม่ค่อยมีอะไรคือตั้งรับเขาจะไม่ผ่านอยู่แล้วอะโดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเล่นอีกสักสามทีนะเพราะว่าตั้งรับยังไงก็แพ้เละเทะอยู่แล้วครับ ไม่มีทางผ่านได้แน่นอนมันก็เป็น อ่า เรียกได้ว่าเป็นอีกมุมนึงอะใช้คำว่าเป็นอีกมุมนึงแล้วกันที่บางคนอาจจะมองว่าโห ชีวิตแล้วก็ปั้นแค่นี้ก็พอแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ในเกมตั้งรับแต่ของผมนี่มันมันเป็น evolution นะเออ Ranger ก็คือใช้ตัวดีๆขึ้นมานิดนึง อ่านะครับอนาคตนะ อ่าผมอาจจะใช้ เก้าดาวแม็กดีๆสี่ตัวแล้วก็บินดุหนึ่งตัวก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ตอนนี้ผมใช้ตัว อ่ามูในอำเภอครับซึ่งก็ตามที่เห็นนะ มันเล่นได้สบายครับส่วนถามถามว่าจะขึ้นตำนานได้ไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นนะแล้วก็ไม่มีเวลาผมใช้ว่าผมไม่มีเวลาไม่มีเวลาในวันเสาร์หลายเสาร์เลยครับ แล้วก็ไม่ได้กล้าการันตีว่าจะขึ้นได้แต่ถ้าเกิดสมมติมีเวลาแล้วพยายามขึ้นผมว่าขึ้นได้ยังไงก็ขึ้นได้นะครับตำนานนะ อ่านะเพราะว่าผมใช้แค่ อ่าเฮือกสุดท้ายครับจากซากุระวอนะครับแล้วก็ตัวของมูนนะครับ ผมไม่ใช้ตัวโคนี่คุณหนูด้วยนะผมก็สามารถที่จะผ่านได้นะครับเพราะอย่างที่บอกแล้วครับว่าการใช้งานมันใกล้เคียงกันเพราะว่าเราแค่เอามาอามาตะขวาง อ่าซึ่งเกียร์ผมยังไม่ค่อยจำเจ้าเท่าไหร่แร่มันก็เลยยังเยอะอยู่อันนี้ผมก็จะพยายามหาเกียร์ดีๆนะ อ่านะพยายามหาเกียร์ดีๆเอามาใส่ครับก็ทิศทางเกมเนาะอย่างที่บอกครับว่าผมว่าทุกๆเกมอ่ะมันต้องมีจุดบอดของตัวละครครับที่เขาอาจจะ คาดเดาไม่ถึงอ่านี่วัดใจไปวัดใจไป ว่ามีการบินไหมเขาอาจจะคาดไม่ถึงว่าทิศทางแบบนี้ที่เขาทำออกมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเกมเยอะมากๆแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วย <laughs> นะอย่างในเกมนี้คือผมใช้คำว่าทำอะไรไม่ได้แล้วครับคือเต็มที่ก็จะแบบว่า อ่ายังปรับบอทนี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นส่วนหนึ่งไหมอ่านะครับแต่ถ้าเกิดทำสเปซป้อมเนี่ยอันนี้เข้าถึงแน่ๆผมบอกเลยแต่ว่าเกมไม่ไม่เอากลับมาเพราะว่าสเปซป้อมเนี่ยเคยทำเมื่อเมื่อตอน ไอ ดี สี่ ขึ้นตำนานไปสักพักหนึ่งลองไปหาดูคลิปแล้วกันนะอ่าซึ่งตอนนั้นผมทำให้ดูไปแล้วนะครับว่า อันนั้นน่ะคือเล่นไม่ได้เลย โดนสเปซป้อมบึ้มแป๊บเดียวนะครับ อ่านะครับหรืออาจจะต้องทำทิศทางใหม่ๆออกมาจัดการโดยตรงนะครับอาจจะมีความสามารถที่แบบไว้จัดการได้หรือนะครับ มีหลายคนคอมเมนต์อันนี้น่าสนใจก็ โอ้โห มันก็จะเป็นตัวกันบินออกมาอีกรอบนึงนะ นะครับน่าจะอีกนานนะก็คือเป็นตัวกันบินที่อาจจะมีลำนำอ่าสมมุติมีลำนำแล้วก็มีเกียร์ลำนำให้มันนานๆหน่อยให้มันลำนำหันไปตีป้อมตัวเองเอออันนี้ก็น่ากลัวนะถ้าแบบว่าตัวกันบินมีลำนำอันนี้ผมมองว่าเฮ้ยน่าจะช่วยจัดการได้ดีส่วนไอ้บินตีกันเองไม่มีอยู่แล้วระบบนี้ไม่มีแน่ๆนะครับแต่ไอ้กันบินมีลำนำนี่สิอันนี้น่าคิดนะว่าถ้าเกมมองว่าเฮ้ยบินจำเป็นจะต้องโดนกำจัดจริงๆแล้วนะครับคือตอนนี้ทำเป็น combo ออกมานะ อ่าทำเป็นแค่ combo ออกมาครับซึ่งก็เป็นทางเลือก อ่าเดี๋ยวต้องต้องอยู่ที่ตัวเกมนะครับว่าวันหนึ่งเขาจะคิดไปถึงจุดนั้นไหมว่าแบบเฮ้ยจำเป็นจริงๆหรือเปล่าหรือแค่ใช้กันบินกับภาคพื้นตึงๆก็จัดการได้แล้วอ่านะซึ่งเสียงบนท็อปตำนานเขาบอกว่ามันก็กันได้นะ อ่ากันได้นะครับ แล้วก็ไปวัดกันที่ภาคพื้นเพราะว่าคุณใช้บินเราใช้กันบินหนึ่งตำแหน่งวัดใจกัน แต่บินมันก็จะ ได้เปรียบตรงตรงไอตัวบินดุนะตรงตัวบินดุครับเพราะว่ามันมีร่างโคลนครับกับมันมีเฮือกสุดท้ายครับ คืออย่างน้อยๆมันก็เคาะป้อม จนแตกได้นะ อ่ะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการอัปเกรดอ่าอันนี้บอกไปแล้วว่าผมว่าน่าจะมีผลค่อนข้างมากๆเลยเพราะเกมเคยทำมาแล้วนะครับหนึ่งครั้งครับก็คือเขาปรับ อัตรา growth rate ของป้อมก็คือให้ตัวเลขมันแบบว่าสูงเวอร์ไปเลยนะครับจนแบบว่าใช้เวลาการตีป้อมที่นานกว่าเดิมอ่าอาจจะไม่ได้แบบว่า เคาะห้าหกครั้งแตกในแบบ ยู เก้าเก้า นะเคาะห้าหกครั้งแตกแต่แบบว่าตีเป็นสิบทีจนทำให้อ่าตัวกันบินมีเวลาจัดการมากขึ้นอ่าหรือไม่ก็ขยายเวลไปเลยครับให้เป็นเวลตำนานครับอะไรประมาณนี้อ่าซึ่งซึ่งมันมีวิธีแก้นะแต่ผมมองว่าเกมที่ยังไม่ทำก็คงมองว่าอยากให้ทิศทางมันเป็นแบบนี้ <laughs> อยู่หรือเปล่านะเออฉะนั้นก็ประมาณนี้นะอ่ะอย่างเรื่องบอทโหดก็อย่างที่บอกครับว่าก็สองมุมมองนั่นแหละว่าในช่วงที่บอทอ่อนเนี่ยคนก็บ่นนะว่าแบบโหบอทปั้นมายังไงก็แพ้ปั้นมายังไงก็เจอตีแตกปั้นมายังไงก็สู้ไม่ได้แล้วก็ต้องเสียรูบี้นะครับไปซื้อขนลุงมาเพื่อประคองลีกเพื่อดันลีกนะครับอ่าแต่พอบอทโหดปุ๊บมันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วว่าเล่นเองแต้มลด เพราะว่าบางคนเขาชอบเล่นเองไงบางคนอาจจะมีไอดีเดียวเฮ้ยอยากจะเล่น พี วี พี สนุกๆพอเล่นแพ้แล้วก็หัวร้อน เออนะอ่ะฉะนั้นแล้วแต่มุมมองอ่ะวันนี้หลายเรื่องคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะว่าคิดเห็นยังไงนะครับอ่ะกันทิศทางตัวเกมนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะสวัสดีอีกคลิปนะเดี๋ยวคุยกันเรื่องโคลาโบนะครับแล้วก็ stream ด้วยนะครับเย็นนี้มาพูดคุยกันครับอ่ะส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะใครจะเติมเปิดเติมตุนครับหรือแพ็คยังไม่ได้จัดนะก็เอาใจช่วยให้ได้ของดีๆในแพ็คครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจน้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีนะครับปลอดภัยจะได้นะเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะครับแล้วก็บริการโปรแกรมจำลองนะ ยู จี Phone มีหลายดีครับเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอครับทำได้หลายเกมนะสอบถามร้านค้าครับว่าต้องทำยังไงบ้างเล่นเกมอะไรได้บ้างครับจะเติมเกมครับหรือว่าใช้บริการโปรแกรมจำลองนะผมไปลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้าทอปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วอ่ะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ขอให้โชคดีในวันปิดลีก พี วี พี นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ